สวัสดีครับบ่าวแพร Channel นะครับ คลิปนี้นะครับผมก็พาเพื่อนๆมาอัปเดตมอเตอร์เวย์บางปะอินโคราชนะครับ ช่วงอำเภอบางปะอินนะครับ วันนี้วันบันทึกคลิปก็จะเป็นวันที่ ยี่สิบเจ็ด สิงหาคมนะครับ ปี สองพันห้าร้อยสิบสาม นะครับ วันนี้เราก็มาอยู่ฝั่งขาเข้ากรุงเทพกันบ้างนะครับ เพราะว่าฝั่งนี้ไม่ค่อยได้ถ่ายคลิปนะครับ เดี๋ยวมาชมความคืบหน้านะว่า มอเตอร์เวย์บางปะอินโคราชนะครับ คืบหน้ามาถึงไหนแล้วนะครับ ก็อย่าลืมนะครับ ใครชอบคลิปนี้อย่าลืมฝากกดติดตามช่องกดไลค์กดแชร์นะครับ แล้วก็กดกระดิ่งนะครับ เพื่อรับการแจ้งเตือนคลิปใหม่ๆด้วยนะครับ ตอนนี้ก็เวลา หกนาฬิกานะครับ ช่วงเช้านะ ก็ผ่านมาทางนี้นะครับ ก็มาอัปเดตให้เพื่อนรับชมกันนะครับ ตอนนี้เราอยู่บนบนถนนพหลโยธินนะครับ หรือว่าทางหลวงหมายเลขหนึ่งนะครับ ช่วงขาเข้ากรุงเทพครับ ช่วงเช้าๆวันนี้รถค่อนข้างเยอะนะครับ นี่ครับงานก่อสร้างนะครับอยู่ข้างหน้าเรานะครับ ก็ สังเกตด้านซ้ายดูนะครับว่าความคืบหน้านะครับ ไปเยอะแล้วนะครับ ฝั่งนี้นะ เพราะว่าฝั่งนี้ไม่ค่อยได้มา ถ่ายคลิปนะครับ นะครับ ด้านซ้ายมือนะครับ ลองสังเกตด้านซ้ายนะครับ เนี่ยครับ ด้านซ้ายเราก็คืบหน้าไปเยอะแล้วนะครับ ตรงนี้นะ แล้วก็มารับกันฝั่งขวานะครับ เนี่ยครับ ตรงนี้เป็นช่วงอำเภอบางปะอินนะครับ ครับ ตรงนี้ก็จะเป็นสิ้นสุดเขตก่อสร้างแล้วนะครับ โอเคนะครับ ผ่านมาทางนี้นะครับ ก็มา อัปเดตนะครับ ความคืบหน้ามอเตอร์เวย์บางปะอินโคราชให้เพื่อนได้รับชมกันนะครับ ก็อย่าลืมนะครับ ใครชอบคลิปนี้อย่าลืมฝากกดติดตามช่องกดไลค์กดแชร์นะครับ แล้วก็กดกระดิ่งนะครับ เพื่อรับการแจ้งเตือนคลิปใหม่ๆด้วยนะครับ ส่วนคลิปนี้ก็ต้องขอตัวลาไปก่อนนะครับ สวัสดีครับ